ใครจะคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตเนี่ย จะได้โอกาส เป็นภรรยาของอาหนิงนิรุต
อ่า
อ้า
ดูเป็นความใฝ่ฝันสูงสุด
ว เพราะว่าเป็นแฟนละครอาหนิงมาตั้งแต่เรายังอายุน้อยใช่ไหมคะ ก็คือสำหรับเราคืออาหนิงคือแบบ เข้าใจไหมเหมือนแบรดพิตต์เมืองไทยอ่ะ คือหล่อมากแล้วก็คือ
ค่ะ
smart แล้วก็คือโก้เก๋ทุกอย่าง
เออ
แล้วก็หน้าอย่างเราอ่ะ ใครจะคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้มาเป็นภรรยาได้แสดงเป็น <laughs> ภรรยาของอาหนิงนิรุต
คือ ร่วมเป็นการ ร่วมกันครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างพี่
โอ้โห ก็คือพูดจริงๆก็คือตั้งแต่ก่อนที่จะวันถ่ายอะค่ะ มีความตื่นเต้นอยู่แล้วล่ะ แล้วพอวัน fitting เจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาหนิงก็แบบ เนี่ยเหรอ เมียฉัน <laughs> อย่าง
โอ้โห
มันคือยังไงอะ
นี้เลย ก็เลยบอกว่า อ๋อ คืออาน่าจะ เป็นคนดีไงคะอาค่ะ ในเรื่องคืออาเป็นคนดี แล้วก็อาอยากจะช่วยคนก็เลย ก็เลยได้มาเป็นหนูนี่แหละค่ะ <laughs>
ตอนเขาตอนเขาติดต่อมาคือ say yes เลยไหมคะเขาเป็นอาหนิง
ตอนแรกเอาจริงๆก็คือไม่รู้นะ ว่าจะต้องเป็นภรรยาของอาหนิง แต่ว่าด้วยบทเนี่ยเออน่าสนใจ
อ่า
แล้วก็เออเส้นเรื่องของเรื่องนี้ค่ะ ก็พูดถึงเรื่องของ ความต่างระหว่างวัยนะคะ เรื่องความแตกต่างของคนที่อยู่ร่วมกันในสังคม
เออ
แล้วมันก็จะเกิดมีความขัดแย้งเกิดมีปัญหาขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ การนำเสนอมุมนี้มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก
ค่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าคนต่างวัย คนต่างทัศนคติแล้วอะจะอยู่ร่วมกันอย่างสงบสุขไม่ได้ไม่ใช่
ค่ะ
อยู่แค่ว่า คุณตั้งใจและเปิดใจที่จะพูดกันมากน้อยแค่ไหน
จริงๆ
อ่า
มากกว่า
เรามีสารภาพกับอาหนิงไหมครับว่าความใฝ่ฝันสูงสุดของอาหนิงก็คือแบบ
มันไม่ใช่ความใฝ่ฝันสูงสุดลูก ไม่เคยคิดแล้วก็ทุกวันนี้ก็คือยังยังรู้สึกแบบว่ารู้สึกผิดอะว่าแบบว่าคือเรา เข้าใจไหมอาหนิงเขาเป็นพระเอกอะเขาจะต้องเล่น
อ่าอ่า
เป็นสามีของนางเอกที่สวยมากๆนึกออกไหมแล้วเราก็คือโอ้โหอะไรกันอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
เอาแต่เราก็สวยนะคะ
สวยตรงไหนลูกโอเค
แต่แต่ตาเป็นประกายมากเลยนะตอนเนี้ย
อ่ะใช่ตอนนี้เหรอโอเค เออเพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันมันไม่ใช่ความใฝ่ฝันหรอกค่ะเพียงแค่ว่าพอพอเรารู้ว่าอุ๊ยเหรอคะอุ๊ยทำยังไงดีอ่ะมันก็จะมีความอย่างนี้อยู่แต่พอห้าสี่สามสองปุ๊บก็คือ
ค่ะ
ค่ะก็คือเป็นไปเลยเป็นตัวละครไปเลย
แล้วในเรื่องเป็นเมียแบบไหนคะ
อุ๊ย
เป็นภรรยาแบบไหนคะในเรื่อง
เฉลยได้ไหมอ่ะหรือว่าอยากให้ไปดู
เอาแค่ character ก็ได้ค่ะ
เออ
โอเค
เออ
ในเรื่องก็จะรับบทเป็นบุหงานะคะบุหงาเนี่ยอดีตก็เป็นนักร้องมาก่อนเออแล้วก็มีความแซ่บของนางโ
อ่า
อันนี้คือชีวิตเราเลยหรือเปล่าหรือเป็นนักร้องมาก่อนด้วย
ย <laughs> ใช่แต่ไม่เหมือนลูกเพราะว่า บุหงาในเรื่องอ่ะเขาจะตรงๆเลยนะเขาก็จะคือมีผู้ชายมาจีบมาชอบเขาอยู่
อ่าเพราะเราเพราะเราสวยแซ่บ
ตลอดเวลา สวยแซ่บมั้งไม่งั้นก็ไม่น่าจะมีเออแล้วก็ท้ายที่สุดอ่ะได้หน้าตาอย่างอาหนิงเลยเอาคิดดู
อืม
เออ
สิเออเขามีอะไรดีนะเนี่ย
เออ
เออ
แต่ชีวิตจริงพี่ไม่มีนะเออ
เออ
พออ่าหลังจากที่เขาเป็นนักร้องแล้วมันก็
เออ
มันก็มีมันก็จะมีเหตุการณ์พลิกผันบางอย่างที่ทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนไป
ค่ะ อืม
โดยที่เหตุการณ์พลิกผันนั้นเนี่ย อาหนิงนิรุตซึ่งจะรับบทเป็นคุณอารักษ์เนี่ย เข้ามาช่วย
ค่ะ อ่ะ
ช่วยชีวิตเลย
จริงๆหนูอยากรู้ว่าตอนตอนตอนอย่างตอนเข้าฉากกับอาหนิงเราเป็นไงตื่นเต้นขนาดไหนครับ
เอออย่างอย่างที่พี่บอกเนาะพอห้าสี่สามสองปุ๊บเราต้องเป็นเป็น บุหงาเป็นภรรยาก็คือเป็นไปเลยไม่ไม่ได้คัดแล้วก็คืออาขอโทษนะคะอาก็แบบขอโทษอะไรขอโทษ
อ่าแล้วพอเราคัดแล้วคะ
จริงจริงๆกล้ามองหน้าไหมครับกล้าแบบมองบุคลิกภาพเพราะว่าทุกคนจะเคิม
อะไร มองมอง ไม่ไม่ไม่ถ้าเป็นตัวละครก็คือมองเลยเรารู้สึกยังไงเรารู้สึกรักเรารู้สึกเสียใจรู้สึกโกรธรู้สึกอะไรหรือว่า น้อยใจอะไรก็คือเต็มที่เลย
อืม แต่เราไม่ได้บอกอาใช่ว่าเราแบบอาคือแบบไอดอลที่เราแบบชื่นชอบ
บอกบอกเลยบอกตั้งแต่คิวแรกๆเลยค่ะ
บอกว่าไงคะ
อาหนิงก็หัวเราะอาหนิงก็ไม่ได้พูดว่าอะไร
ก็คือสารภาพกลางกอง
ค่ะตั้งแต่แรกๆเลยค่ะอาหนิงก็คงบอกว่าชินแล้วกับการที่มีคนมาพูดแบบนี้
เออเรียกว่าเราถึงขั้นสารภาพรัก
ไม่ไปถึงขนาดนั้นแต่เพียงแค่ว่าเอาเหมือนลูกถ้าลูกบอกว่าเอาวันหนึ่งลูกไปเล่นกับแบรดพิตต์ลูกทำไงอ่ะ
อ่า
โอ้โหนอนไม่หลับถูกปะล่ะเออ
เออแล้วเรานอนหลับไหมคะ
หลับ <laughs> เป็นคนหลับง่าย
อ่าแล้วถ้าพูดถึงในแง่การแสดงพอเราก็ตัวแม่เขาก็ตัวพ่อมารวมกันมันจะแบบ
ค่ะ ไม่บังอาจลูกไม่ไม่บังอาจเพราะว่าระดับอาหนิงเนี่ยค่ะแล้วก็ต้องบอกว่าการได้ร่วมงานกับนักแสดงที่ที่ท่านมีประสบการณ์นะคะทั้งอาหนิงทั้งอาหมูเนี่ย
ทรงพลังแค่ไหน
อืม
ท่านจะสอนตลอดเวลา อย่างอย่างอาหนิงเนี่ยพอเข้าฉากด้วยกันต้องมีฉากดึงมีฉากทะเลาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาหนิงจะบอกว่าเดี๋ยวเธอมาทางนี้อะไรอย่างเงี้ยก็จะจัดให้เลยแล้วก็จะระวังระวังให้เราเลยนะคะมีอามีความเป็นสุภาพบุรุษมากก็คือระวังว่ามาตรงนี้จะได้ไม่เจ็บไม่โดนอันนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ส่วนอาหมูสมภพก็คืออาหมูจะค่อยๆบอกว่าเออสมัยก่อนเขาทำแบบนี้นะลูกอันนี้ไงซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าเป็นเป็น สิ่งที่เราได้รับนะมันเป็นความรู้ที่มีค่ามากๆที่หาซื้อไม่ได้แล้วก็เป็นโอกาสดีที่มันไม่ใช่ว่าใครจะมีได้นะคะ
อ่าอ่า
อืม
เราเห็นอันหนิงใกล้ๆได้แบบเป็นไงคะมันรอขนาดไหน
เรามองตรงไหนในใบหน้าเขา
มองหมดเลย <laughs> ลูกก็คือ
เออ
ก็มีโอกาสได้อยู่ใกล้ขนาดนี้เป็นลูกลูกไม่มองหรอ
อาถามตรงๆคือเขินไหมครับกับการที่รู้สึกว่าไม่คิดว่าจะได้ร่วมงานพอได้ร่วมงานจริงๆมันมีแอบแบบว่า
เขินเขินเขินถ้าถ้าไม่ได้ถ้าไม่ได้เข้าฉากนะก็จะยังเขินก็คือตัวรีบตัวเล็กอะตัวเล็กเดินผ่านก้ม
ไม่ไม่ ไม่แต่พี่รัดเกล้าก็ร่วมงานกับทุกคนมาเยอะมากเลย
ไมาลูกมันก็ไม่เหมือนกันไหมล่ะลูกไอดอลอ่ะ
ไอดอลเนาะ
เออ
เหมือนครั้งแรกๆที่พี่เจอพี่นกสินใจก็คือตัวเล็กมากแล้วก็คือค่ะแต่พอห้าสี่สามสองก็คือแบบจับบิดหน้าเออจับบิดหน้าอะไรอย่างนี้
ฟาดคือฟาด
อืม
ก็เหมือนกันแต่ว่าอย่างอย่างอาหนิงอะค่ะเราก็จะพยายามไม่ไม่ไม่แบบไม่ไปใกล้อะไรเงี้ยเพราะว่าเราเองก็จะเขินเองแต่พอห้าสี่สามสองก็
อ่ะ อ่ะ เออพี่โต้งค่ะอาหนิงหล่อไหมคะ
อันหนึ่งนี่คือสเปค
ก็หล่อมากค่ะ
ตั้งแต่วันที่เรารู้จักเห็น
ดูเขินนะ
ค่ะ
มาตั้งแต่
ตั้งแต่อาหนิงยังยังหนุ่มๆจนถึงทุกวันนี้อะค่ะก็คือ smart สมวัยมากๆไม่มีตกค่ะ
หล่อไม่ตกเลย
จริงๆเริ่มชอบตั้งแต่อายุเท่าไหร่อะคะตั้งแต่
เออ
อุ้ยลูกอันนี้คือเราพูดประเด็นนี้เลยใช่ไหมเราจะคือเป็นประเด็นหลัก
การร่วมงานการร่วม
การร่วม
อยาก
งาน
อ๋อเป็นประเด็นหลักอ๋อการร่วมงาน
รู้ว่าชอบแบบชอบมากี่ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ย
นานมากลูก
อืม
ตั้งแต่คือดูตั้งแต่โอ้โหเนี่ยดูอยากให้พูดเลยตั้งแต่ช่องไหนๆอ่ะตั้งแต่อาเล่นเอ่อผู้กองยอดรักอ่ะลูกนี่นะไม่มีโอ้โหว่าไม่มีใครเกิดทันสักคนพี่จู่ผู้กองยอดรักนี่กี่ปีแล้วคะที่อาหนิงเป็นพระเอก
โอ้โห
จำไม่ได้ตอนนั้นเรายังเด็กเหมือนกัน
เด็กกว่าเราไปอีกแน่โอ้ค่ะ